เราผู้นำเฉพาะของผู้นำที่เสียสละและมีจิตเป็นผู้ให้ผู้นำสละเพื่อส่วนรวมผู้นำประเภทนี้จะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของทีมเององค์กรหรือสังคมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวม ผู้นำมีความเห็นอกเห็นใจผู้นำที่ดีจะเข้าใจและเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่นพร้อมที่จะรับฟังและให้ความช่วยเหลือ ผู้นำมีความรับผิดชอบผู้นำจะรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองและผลกระทบต่อผู้อื่นและพร้อมที่จะแก้ไขเมื่อเกิดข้อผิดพลาด ผู้นำสร้างแรงบันดาลใจ ผู้นำสามารถกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำให้เกิดความร่วมมือและความกระตือรือร้นในการทำงาน ผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีที่มีค่ากว่าคำสอนพรุ่งนี้เราก็ต้องไปผู้นำจะประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆทั้งการคิดการพูดและการกระทำ ผู้นำมีความยุติธรรมผู้นำจะปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติและสร้างความเชื่อมั่นในทีมผู้นำมีความซื่อสัตย์กับคำพูดตนเองผู้นำจะมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองต่อทีมและต่อองค์กร ผู้นำมีความกล้าหาญ ผู้นำจะกล้าที่จะตัดสินใจและเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก ผู้นำมีความอดทน ผู้นำจะมีความอดทนและสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ผู้นำมีความสามารถในการสื่อสารผู้นำจะสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งการพูดและการฟังผู้นำมีความสามารถในการแก้ปัญหาไม่ใช่นำปัญหามาให้กับองค์กรและทีมผู้นำจะมีความสามารถในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในทีมหรือองค์กร ผู้นำมีความสามารถในการสร้างทีม ผู้นำจะสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้นำมีความสามารถในการมองการไกลผู้นำจะสามารถมองเห็นทั้งภาพรวมและวางแผนสำหรับอนาคตได้ ผู้นำ ที่มีลักษณะเหล่านี้จะเป็นผู้นำที่สามารถสร้างความเชื่อมั่น ความไว้วางใจและความผูกพันในทีมได้ ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จขององค์กรในที่สุดโอ้ย